สวัสดีค่ะ Grow Packaging Thailand นะคะ วันนี้มาพบกับช่วงโกชี้ทางรวย วันนี้โดนัทจะพาคุณลูกค้าทุกคนนะคะ มารู้จักกับกล่อง4สหายขายดีของเรากับ 4 เมนู เมนูแรกวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่กล่อง 500 ml กับเมนูผัดมาม่าค่ะ ทำง่ายๆในเมนูที่เราชอบนะคะ ใส่ทุกอย่างที่เรามีอยู่ในครัว เพราะว่าเป็นช่วง work from home เนาะ อันดับแรกเรานะจะใส่เป็นกระเทียมและก็พริกลงไปก่อนนะ เมนูง่ายๆของแม่บ้าน YouTube เลย ไฟไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าทุกอย่างของเราอะทำไว้สุกหมดแล้ว จิ้ม ตามด้วยเครื่องปรุงรสเลยค่ะ ใส่แครอทนะคะ จากนั้นเราจะใส่ไข่และหมูสับลงไปเลยนะคะ หมูเรารวนไว้แล้วนะคะ ใส่ได้เลยตามชอบ พอทุกอย่างเริ่มแห้งและเข้ากันดีนะคะ เราใส่สุดท้ายก็คือ ใบโหระพา กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่กล่อง 500 ml ของ Grow Packaging Thailand กันนะคะ มาดูกันว่าเวลาจัดใส่กล่องเสร็จแล้วจะดูน่าทานขนาดไหนนะคะ ถึงกล่องจะดูเล็กแต่จุเลยนะคะ ในปริมาณอาหารที่อยู่ในกระทะค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าโดนัทจัดใส่ในกล่อง 500 ml นะคะ ได้เต็มเลยนะ นะคะ แล้วเราก็จะเอาเครื่องใส่นิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูผัดมาม่านะคะ